เออ
見たくなかった。
ฉันไม่อยากจะทำอย่างนี้นะ
リンコのこんな姿。
เห็นเธอเป็นอย่างนี้ลิงโกะ
でも今は嬉しい。
แต่ตอนนี้ฉันดีใจมากเลยแหละ
お別れに際して
เพราะในท้ายที่สุดแล้ว
私たちはようやく
ฉันจะได้บอกคนอื่นๆว่าฉันรู้สึกยังไง
本音を語り合えたね。
โอ้ ตาเปิดแล้ววะ